รองนะครับปบริรักษ์เจอกับพิชิตชัยนะครับโรงเรียนกีฬาโคราช นี่ก็รายการในวันเสาร์ที่2 กุมภาพันธ์นะครับสนามบอลชั่วคราว นะครับอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์นะครับ
นะครับมาดูแล้วก็ อย่าลืมนะครับไปเป็นกำลังใจกันนะครับ เอาเลยครับพี่สุชาติครับ
ครับ
ยกที่ 4 กันเลยครับ
เข้าสู่ยกที่ 4 ครับ มาติดตามครับยังเดินเหมือนเดิมครับเป็นไทย ครับเจาะยางครับแข้งขวาได้ แข้งซ้ายคืน นี่ครับไม่ยอมให้เตะกินเปล่าไม่ยอมให้กินฟรีครับครับ แข้งตาม ที่ โอ้มาชุดใหญ่ครับตอนนี้เป็นไทยเสียบอีกที เอาไล่แขนครับไล่แขน อ้าวตีได้ไม่ได้ครับหมุนได้เสียบโอ้เหลี่ยมครับ นะครับเบียดครับเบียดครับใครจะตีใครใครจะตีใครหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมแล้วตีมา รวบครับตีคืน เด้งเข่า หาจังหวะหมุน คืนมาอีกดอก โอ้ตอนนี้มาอีกที แยกครับแยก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  โอ้ชุดนี้คุณทีผมทีครับลุยต่อครับเป็นไทย ครับเดินลุยต่อแข้งซ้ายครับซ้าย ลุ้นไปครับเตะซ้าย ซ้ายตามครับ เสียบ เสียบเสียบเสียบตีเอาดันครับ ตี ตี แย่ครับ
ชุดใหญ่เลยนะครับชุดใหญ่นี่ชุดใหญ่จริงๆเลยนะครับ
อีกแล้วไม่เปิดโอกาสครับ ครับดูครับจังหวะนี้จะเป็นของใครครับกลับมายังครับยังครับเสียบเสียบโอ้เอาครับเตะเข่าบ้าง หมุนหมุนหมุนใครจะได้ใครจะได้หมุนแล้วเสียบ เด้งมา หมุนแล้วครับ แยกครับแยกครับ โอ้ ลุ้นเหนื่อยนะครับ
นี่กลายเป็นคู่มวยที่ต้องคิดหนัก ต้องไปชี้กัน นะครับแบบนี้ครับ เป็นเขา ครับที่ออกมา
ดูครับ จังหวะนี้หลังจากที่ลุยกันชุดใหญ่ๆครับก็มาตั้งหลักแข้งซ้ายครับเต็มเต็มครับอ้าวครับ มาต่อครับดูครับ โอ้โห ได้3ดอกแล้วก็ตอนนี้เลยครับ ออกมาแข้ง โอ้มาเป็นชุดครับหยกเพชร ดูครับดูครับดันครับดันครับดันครับ รวบใครจะตีใคร
โอ้นะ